โอ้โหพี่น้องมาดู ชวนชมที่ เลี้ยงไว้เป็นปีและยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะ เนี่ย ดินก็จะเริ่มแน่นละ นะ ดินพอดินเริ่มแน่น ปัญหาก็คือ รากเน่า หรือว่าน้ำขังข้างล่าง เนี่ย คนที่เลี้ยงชวนชมจะต้องใส่ใจในเรื่องของการเปลี่ยนดินนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เลี้ยงไว้หนึ่งปีนะแล้วไม่เปลี่ยนดินเนี่ย มันจะเป็นยังไง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาดูกันนะว่า เนี่ยสองกระถางเนี่ย ปลูกพร้อมกันนั้นดินนี่จะ เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นชวนชมใหญ่แล้วใช้กระถางเม็ดเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งถอนไปนะ ดินปกติดินชวนชมเนี่ยมันจะต้องร่วนซุยแบบนี้นะจะต้องแบบเนี้ย เนี่ยมีกาบมะพร้าวสับอะไรมาเนี่ยแต่ เรามาดูตรงนี้ตรงกลางเนี่ย เนี่ย ดินมันเหนียวเป็นก้อนเลยฮะเนี่ยเนี่ยมันแน่นมันเหนียวเป็นก้อนเลยเนี่ย แล้วมันก็จะอมน้ำ เนี่ย เนี่ยเหนียวแบบนี้เลย มันไม่ซุย เวลารดน้ำไปมันก็จะอุ้มน้ำนะแล้วก็ทำให้รากของชวนชมเนี่ย เน่านะ พอรากเน่า ต้นที่เลี้ยงไว้ดีๆเนี่ยสวยๆเนี่ยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เน่าส่วนหนึ่งมันก็จะทำให้ส่วนตามมาเนี่ยเน่าไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น คนที่เลี้ยงชวนชมเนี่ย เลี้ยงไว้สักหนึ่งปีก็ควรจะเปลี่ยน แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็อาจจะเปลี่ยน สามเดือนหกเดือนประมาณนั้น อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน แล้วใครที่คิดจะเลี้ยงชวนชมอยากได้ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ ต้องเอาใจใส่ต้องดูแลให้ดีนะ ต้องหมั่นเปลี่ยนดินหมั่นดูแลหลากหลายนะ เพราะฉะนั้นนิสัยของน้าเล็กก็คือถ้าให้มาดูแลแบบนี้ก็คงไม่ไหวนะก็ คงแต่ชื่นชมเฉยๆนะมาดูสวนของพี่วินิตเฉยๆนะ มาขอความรู้และแบ่งปันความรู้ให้สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกชวนชมนะ ก็เลยเก็บเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องของดินมาฝากนะว่า ชวนชมใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทิ้งไว้ เกินปีหนึ่งนะ ปีก็ควรจะรีบเปลี่ยน ว่า พี่วินิตเนี่ย จะทำการ ย้ายชวนชมนี่ ชวนชมใหญ่ต้องใช้เชือกใหญ่ๆนะเชือกที่แข็งแรงฮะ รัดตรงคอแล้วเราก็จะ เนี่ย มาช่วยกันดึง เห็นออกดอกออกดอกงี้เราไม่สนใจแล้วนะ ทิ้ง นะเดี๋ยวเราก็จะ ย้ายกันนะนี่ เชือกเตรียมแขวนแล้วเนี่ย เตรียมสลับไปแขวน ผูกให้แน่นหนา นี่ แล้วเราก็จะทำการยก ยกก็เอามาวางไว้นี้ต้องเคาะดินเคาะดินตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกัน
ปกติจะใช้เราแก๊สหนึ่งใส่นี่นะ
โอ้มันไม่นี่เลย
เรียบแล้ว ไหวไหมเนี่ย
ต้องลองดู
ก็หักเอาเลย
ฮะ
หลังก็หักเอา
มันไม่ไกลอ่ะลองดู
จับเลยนะผมปืนมุดไปประมาณนี้ ไม่จับได้นะ
ตัวนี้ไป
นี่เลยขาเดียวเลยนะนี่ขาเดียวเลยนะ ลุกนะลุกขึ้นมาก่อนยังไม่ย้ายนะยกขึ้นมาพอไหมหนึ่งสองอึ๊บโอเคไหมไหวไหม ดูนะไหวไหม ยก
เดี๋ยวไม่รู้นะอ่ะ
หนึ่งสอง โอ้โหวาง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 ก็ดีผมไม่รู้ดิ เออ
ก็ ยกมาวางวันนี้แล้วก็มาเคาะดินออก นี่
มันก็หนัก
คือไซส์นี้ ใช้แรงคนไม่ไม่ดีนะ เพราะเดี๋ยวอาจหลังหักหลังพังได้ เนี่ย ก็ต้องใช้มือแซะกันเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวรากอาจเสียเสียหายนี่ โอ้โหพี่น้องดู รากใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวยังไม่สมดุล
อืม โอเค
อืม
เอาดินออกให้หมดก่อน
เนี่ยพอโกยออกมา เรามาดูดิน โอ้โหนี่ตัวด้วงนะเนี่ยตัวด้วงที่ นะ เนี่ยดินฮะดินโอ้โหนี่ มันดินมันเหนียวแล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่แหละฮะ มันก็ถือว่าไม่เหมาะนะไม่เหมาะสำหรับชวนชมนะ อ่ะหลังจากนั้นก็จะทำการล้างฉีดล้าง ใช้น้ำฉีดล้าง นี่ ล้างเอาดินออก ตอนนี้อายุกี่ปีเนี่ย
ต้นนี้สิบสิบสองปีแล้ว
สิบสองปีโอ้โหครบสิบสองขวบ สุดยอดเลยฮะเนี่ยตัว
นี่ นี่แบบ แบบ เลี้ยงแบบ
อืม
บอนไซมันไว้
เอ่อถือถ้าปล่อยมันโตก็จะโตกว่านี้
ใช่ เพราะว่ามันเราไม่ได้อยู่ที่นี่
โอ้แต่รากแต่โขดเขาสวยงามมากเลยเนี่ยนะ
บอนบอนไซมันไว้นานแล้ว ถึงเวลา ต้องขยายพื้นที่ให้มัน
อืม เพราะว่าทำให้ใหญ่มากก็พื้นที่ต้องหากระถางใหญ่อีกลำบาก
เราต้องเคลื่อนย้ายด้วยไม่ได้ไม่ได้ลงอยู่ถ้าปลูกที่บ้านเราเลยใช้ได้ขยายไปเลย
อืม เออ
เมตรครึ่งเมตรยี่สิบเมตร
อืม อืม
สี่สิบเนี่ย
ปีนี้ก็เตรียมย้ายนะพอเกษียณแล้ว
ทีนี้ จะเกษียณแล้วต้อง
เออ นี่ฮะ ใหญ่มากๆเลย มาดูรากกันเนี่ย รากมันยาวมาเปื้อยเลยเนี่ย แล้วมันก็มาชนขอบกระถางนะแล้วก็ทำให้รากเนี่ยงุ้มเข้าไปนะก็ หากินได้ไม่ดีว่างั้นเถอะแล้วก็ ทำให้ ไม้ไม่สมบูรณ์ ก็ต้องมาตัดใหม่เพราะว่า ปกติมันจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะอันนี้เป็นกระถางเม็ดนะ ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นเม็ดยี่สิบหรือเม็ดห้าสิบไป แต่ว่า เราไม่มีเพราะฉะนั้น ก็ต้องมาเริ่มใหม่นะก็ทำตัดให้มันสั้นประมาณนี้นะ ก็เหมือนกับการทำบอนไซนั่นแหละไม่ให้โต นะ ก็เลี้ยงเหมือนเดิมทำบอนไซไปอีก
เพราะว่าเราจะต้องย้ายมันเนี่ยถ้ามันโตมากก็ย้ายไม่ไหว
อ่า ใช่ พอเตรียมย้ายแล้วปีนี้ เตรียมเกษียณแล้วนะ <laughs> ปีหน้าเนี่ย ต้องย้ายไปที่นู่นละ ปราจีนบุรีใช่ไหม อืม เนี่ยก็ล้างดินล้างอะไรออกแล้วเราก็จะ ตั้งให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะให้มัน แห้งให้มันเบาก่อนถึงจะย้ายไปแขวน เพราะว่าต้องอาจจะต้องใช้คนเยอะ สามคนสี่คนช่วยกันยกเพราะมันใหญ่มากหนักมาก เมื่อกี้ยกสองคนแค่ใกล้ๆนี่ก็ ลำบากเหมือนกันที่ที่เตรียมแขวนไว้เนี่ย
เนี่ยมาดู
นี่ฮะ มีเสา รอกไว้แขวนเนี่ยนี่ ต้องแข็งแรงเลยฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยแขวนไว้ตรงนี้ แขวนแล้วก็ตัดแต่งรากนะเหมือนต้นนี้นี่นี่ฮะต้นนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งราก นี่ นี่แขวนไว้ก่อน ไม่ต้องกลัวตายฮะเพราะพวกนี้เขา เก็บน้ำเก็บอะไรไว้ในลำต้นเขาอยู่แล้ว เนี่ยเดี๋ยวต้องมาตัดแต่งรากกัน มาดูวิธีการแขวนก็แขวนแบบนี้แหละเนี่ย ให้เขา ถ่วงแล้วก็ เราจะได้ตัดแต่งรากได้นะเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ รากที่มันไม่สวยรากที่มันไม่งามเราก็มาตัดแต่งนะรากฝอยๆฮะ แขวนได้เป็นเดือนฮะไม่ต้องกลัวไม่ตายแน่นอน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ